ขอนำเสนอ กระบะปีใหม่มาก MG EXTENDER สี่ ประตู สองจุดศูนย์ GRAND X ปี สองพันยี่สิบสี่ กระบะพันแกร่ง สภาพนางฟ้าคุ้มค่า ได้รถปีใหม่สภาพนางฟ้าในราคามือสอง ถูกลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากรถ